ผมนี่คือ ยางก้นถ้วยนะครับ รู้สึกว่าจะออกดี ช่วงที่อากาศ กำลังเย็นลมพัดมาวีวีเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งวิธีการเพิ่นหยอดน้ำกรดยางเป็นยังไง เพิ่นก็ ออกดีแท้ยางนี่กรีดจังไดเนาะ ครับผมพ่อเพิ่นแล้วเดี๋ยวสิเบิ่งว่าเพิ่นหยอดน้ำกรด วิธีใดนะครับ อ่ะโอ้ออกดีตัวนี้
แต่ตี 2
โอ้กรีดตั้งตี 2คนวะ นะครับเพิ่นว่าเพิ่นกรีดตั้งตี 2ว่าซั่น
ตี 2นี่
มันเป็นธรรมดาครับไปเรื่อยๆเฮา เบิ่งครับนี่วิธีก็เอาคนไปไวมาไวแท้ คนแบบนี้มันก็แข็งคือเก่าแม่นบ่
ว่ามันเมื่อยเนาะ แม่น
อ๋อ นะครับต้นได้เต็มโปก็โจกออกแม่นบ่
จกหมดเหลือ
โจกหมดเลยแม่นบ่เพียว่าแต่มันแข็งแม่นบ่
ต้นไหนมันบ่แกนก็จกออก
โอ้ ครับผมเบิ่งครับผมพี่น้อง
เก็บไปคนใส่หนามันตัว
อ๋อ
ใส่หนามันค่อยบ่ล้างน้ำกรด
บ่ คนส่วนต่ำๆบ่
แม่น คนใส่หนามันเนี่ยแล้วมันก็เปลือกแข็งอีก
บ่
มันก็
นี่แหละครับวิธ
ออกหน่อยอีกี
อันนี้เพิ่นกดลงจังหน่อย ไปบัดนี้ไปต้นไม้อีก
มันแกนลงไปอีกได้
อันนี้ ออกดีครับพี่น้องออกดี
ยังย่อยอยู่ปอกๆของเขาก่อน
โอ้เปลี่ยนโปะ
ไว้บ่ต้องไปค้นที่เทิง
นี่แหละครับพี่น้อง
เนื้อหนามันก็สิย่อยคือเก่า
ชีวิตของ ชาวสวนเกษตรกรยางพาราไทย นะครับ นี่ครับผม
ยังย่อยอยู่
โอ้ยังย่อยอยู่เกียบเต็มโปครับพี่น้องตัวนี้ เกียบเต็มโป บัดนี้สิเปลี่ยนโปแม่นบ่ครับมันย่อยแบบนี้
เปลี่ยนไว้
ว้าดพี่น้องเอ้ย
คนใส่ ได้อีกเกือบครึ่งหมดเลย
ได้อีกเกียบเครื่องติ
แม่น
โอ้โถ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 บนธรรมดาพี่น้อง อยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้ออยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อนี่ นะครับ
นี่เห็นว่าจุมันย่อยลงมาติดมา
โอ้ซุ่มมันย่อยลงมาซื่อๆนี่ติ
แม่นเขาปั้นไว้แล้วก็ยัดลงไป ปึกลงไป
คมพร้อมแม่นบ่
แม่น
โอ้ป่าครับผมให้มีความรู้พี่น้องให้มีความรู้ ไปเที่ยวไหนอีกต่อเฮาบ่นี่ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งอย่างเต็มที่เลย นะครับ ค่าแต่ยางพาราช่วงนี้ราคาดีครับผมราคาดีช่วงนี้ นะครับราคาดี
บ่ออกตัวนี้บ่ออก แต่ว่ามันย่อยอยู่
ย่อยอยู่แม่นบ่ บ่ออกปานใดก็ถือว่า
โอเค
ก็โอเคละ 3 3 4 4โปโลได้บ่ น่าจะได้เนาะ
ได้
ได้ โลละ40 บาท
สามมีดมีดที่สามนี่
กิโลละ40 บาทสี่ปูแบบนี้ก็
ก็จะได้40ปีบ่
ก็สิน่าจะได้ โลนึงครับผม อาจจะได้โลนึง4-5 ปู นะครับ กิโลละ40 บาท นะครับ น่าจะได้นะครับเพราะว่าอย่างพารากำลังกระเตียงขึ้นนะครับ ดีใจน้ำพี่น้องเกษตรกร สิได้อ้าปากได้ สิได้มีเงินส่งงวดรถงวดล่าเพิ่น เศรษฐกิจกำลังดีพี่น้อง ถ้าราคายางพาราดีก็แปลว่า เศรษฐกิจดี
ก็ดีข้าให้เราปาก
ดีครับพี่น้องเศรษฐกิจกำลังดีเงินหมื่นก็ได้ผู้ละหมื่นละหมื่นแล้ว แต่ว่าผู้เว้าอยู่นี่บ่ทันได้หยังดอก
บ่ทันใดเด้อ ทันใดเด้อนี่ก็ได้
เจ้าของสวนเพิ่นก็ว่าบ่ได้นี่เพิ่นว่ายังบ่ได้อยู่
มันยังอังอยู่
เดี๋ยวนี้ยังอ้างอยู่ว่าซั่นยังบ่ได้ไปเอา ว่าซั่นเพิ่นว่า <coughs> I love you ครับพี่น้อง <coughs> 10 กว่ามื้อ 20,000 10 กว่ามื้อ 20,000 เพิ่นได้ครับผม ยางกะ จักต้นเนี่ยยางอยู่นี่
300กว่า
300 กว่า โอ้300กว่าต้น10 กว่ามื้อนี่ก็ได้หมื่น 20,000มันก็ พอได้เนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกก็ลูกก็บ่มีเนาะ เงือกมีอยู่บ่
ลูกบ่มี
ลูกบ่มีแต่ว่าพ่อกับแม่หาให้ลูกเพิ่นบ่
แม่น
เพราะว่าลูกยังบ่ได้มี พ่อกับแม่ก็เลยหาให้ เพราะว่าลูกเพิ่นยังเรียนหนังสืออยู่ นะครับเรียนหนังสือผู้หนึงก็จบแล้ว
ไหนเนาะ
จบปริญญาตรีพุ่นน่ะเพิ่นว่าก็ย้อนกรีดยางนี่ล่ะเพิ่นส่งลูกส่งเต้าก็ได้ นะครับ อยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อนี่พี่น้อง โอ้บักนัดตัวนี้มันบ่ได้เป็นหัวเนาะ
หัวต้องหัวเป็นบาปเนี่ย
เป็นหมากบักนัดแดงบักนัดแดง
หัวเลย
บักนัดแดงอันนี้เพิ่นหยอดไปแล้ว อันนั้นน้องสาวเพิ่นดอกครับอยู่หั่น อันน้องสาวเพิ่น แต่ว่าน้องสาว ดาตาอ้าย น้องสาวก็ได้ ออกดีทุกต้นเนาะ
ต้นใดอยากนั่นแน่ก็บ่รู้ยอดบ่มีมัน
ไปอีกเดือนอีกเดือนนึงอะร่วงหมดได้พี่น้องนี่ ใบนี่ เดือนธันวา ธันวาเนาะใบร่วงเนาะอีก2 เดือนไหม ตุลาพฤศจิกาธันวา กับใบร่วงหมดเด้พี่น้องคันใบร่วงแล้วก็สิ ยางก็สิบ่ค่อยออก ว่า บางสวนเพิ่นก็หยุด กรีดช่วง ใบร่วง เพิ่นใบแก่เพิ่นยังกรีดครับผม ประมาณ เดือนเมษาเนาะ เมษาพฤษภาก็กรีด แต่ว่าช่วงหน้าแล้งนี่เพิ่นจะพัก เพราะว่ามันจะบ่ค่อยออกคันมัน ใบมันร่วงแล้วนะครับคันใบร่วงแล้วก็สิพัก การกรีดผู้บ่พักก็บ่พักดอกว่า เว้าถึงผู้พักครับ โอ้ออกดีออกดีออกดี บ่ธรรมดาครับ นี่คือยางเด้อยางก้นถ้วยยางพารา เอาไปเฮ็ดเกือบ เฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดที่นอนเฮ็ดหมอน เฮ็ด ผสม หลายๆอย่างเกี่ยวกับยางนั่นแหละ คือยางพารานี่แหละ เดี๋ยวนี้หั้งไปผสมกันกับอัน ยางบักต่อยเนาะเฮ็ดเป็นถนนเนาะ แม่นบ่ แล้วแล้วแม่นบ่นี่ พี่น้องแล้วแล้วว่าซั่น บัดนี้คันแล้วแล้วกัน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อ ขอบคุณมากๆครับผมวรวุฒิสดใสขอบคุณขอบคุณ พี่น้อง ทุกๆคน ทุกๆท่าน นะครับอันนี้คือบักนัดโบราณ คือบักนัดแดง บักนัดแดง หัวนี่สีแดงจึงครึ่งเด้
ยาวเด้อน้ำกดสิเบิดแล้ว
หวานพี่น้องคันสุกมากแก่มากคันมันเป็นหัวเด้ นะครับ
ก็เบิดสองจุดถึงได้
เมื่อ ครับผมโอเคครับผมโอเคครับ